สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องแม่ปิ่นน้องทีแอล,อลและน้องเอลทีทสวัสดีครับเอาสวัสดีครับก่อนอย่าน้องเอลทีเอาค่ะเอียดิเอียวเดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ่นกับน้องทีแอลกับน้องเอลทีสิพาไปเบื้อหมูน้อยย่างลงไปทางใต้สวนเนาะ เอาเอาเออาเอาโอ้ส <l id sei> ีพาไปเบื้งหมู่ไหมไหนกันยังป้าเดียวจะพายังไปเบื้องหมู่ไปท้ายสวนมือนี่บรรยากาศโค้งนองนาเฮายามมือแรงเมลาดโอเคไปไปนั่งเองหน้อย ป้ากะลุงไปเบ่งหมูอีลาเด้อหมูอีลานี่ยังโดนดนยังได้ลงมาเถอะนึงมีแต่เบ้านิพนธ์มาเกือมานั่นเดี๋ยวฮอสียงไปเบ่งทางใต้สวนได้ยินเสียงแมคโคเขาเจ้าคูดอียงทางใต้สวนเฮ้ยว้า เจ้ามาเอาลูกมันไปแล้วตอนนี้มืดแล้วลูกแครอทเอาไปเลี้ยงให้ขาเจ้าเอาไปเลี้ยงซ้อยพาว่าบมีเข้าเกลือเอ้าเจ้าอารวาสหาวแล้วเฮ้นอนแล้วบมน้ำในคลองยุธยายสวนอันนี้คือน้ำในคลองยุธยาสวน ตอนนี<ล>้น้ำก็แยกรถแน่จังหน่อยเล่นแข่งกันเล,เล่นบ่นนได้แล้ว <c oughs> ไปลาไปก่อนเลย <c oughs> ไปละเด้ออีกหน่อย,ออยพาน้องเท,ที่ยวเอีวพีออกกำลังกายเนี่ยมือแลงย่างเล่นอ้อมสวนเดี๋ยวพาไปเบิง่งต้นไม้ฟังหุ่นพร้อมเพราะว่าพี่น้องว่ามันเปแผ่นๆมันต้นไม้ยังบ่ใหญ่แล้วมันก็เลยแผ่น <c oughs> โอ้ผู้เบาทะยางนมเดี๋ยวค่อยกินเมื่อค่อยกินเลยเมืม่อค่อยกินพ่ป้ากับลูกย่างไปเบังหมูดูเบังทางสวนนอไมเ้เาก็มีหลนอเราเมื่อนี้กับป้าโน,กกนเอาไปแยงห้าหกนอกขนาดบลาได้หดน้ำอ้าวฮิตห,หน้าอย่างเงี้ยสันฮ็ดปากอย่างเงี้ย กูเห็นขี้ไล่แต่เด้อืมกูเห็นขี้ไล่แต่เด้น้ากำลังเศร้าบ่เป็นมขึ้นนะยเ้ยเที่ยวมาแล้วๆเอ้ยๆอ้ยอยน้องแยกนมแล้วลหรยางลงมาท้ายสวนกันทีน่แนวกินรอดเถอะนะตีกล้วยกำลังออกหน่วย ยางลงมาท้ายสวนมีแนวกินตะไคร้ตะไคร้เฮานี่ลายแห้งผนปลุกออมคูสาเลยตอนนี้ดินยู่มาแล้วเอู้ฟังบ่ฟังแม่เบาบ่มายางลงมาท้ายสวนก็มีแนวกินตะไคร้มีอย่างจะไม่มาบวงก็ออกมากแล้ว เบิ่งต้นกล้วยงามคากมักอันต้นกล้วยนะ่างามคักเอาอันนั้นมาใส่เอาขี้หมูใส่นะวะดีมันไกลขี้หมูอันนี้เป็นต้นมากไกอ,อมักซีดาอันนี้ต้นมะก,กอกต้นไม้มันยังบ่ใหญ่อสืส่อๆเด้๋นี่ต้นมักซีดาเราอน,นิพนธ์มาปลูกไว้ อูดอู๊ดอูดว่นน้ลงมาเบิ่งากเทือ่อโอ้หไงเติบแล้วไวไวนะที่มันเท่ากอามาใส่ต้นกล้วยใส่ต้นไม้ขมใบบึงอืมนี่ป้าหมูน้อยไหมเขาคือไงไว้หร <c oughs> อหุ่นตัวนั้นไหมเราออมากินแกงอะ <c oughs> มีทองน้อยกันโม มีทองตัวน้อยกันมูกป<ะ>้าคือไงใ,ใ,ใ้เถดุนๆยังไม่ลงมาเบึงเ้งทองที่เป็นอย่างนอนคือมีเถียงนานหน่อยครับแสดงคขาว่าสีออมมายู่ผู้ใดก็ออกมายู่ข้างนอกเราหมดแล้วบอลเลตเปืืองนี่นต้นนี้เป็นต้นมักซีดาอ,อูอา้คุ้มเ้าหน่อยก็สีให้ว่นีง ให้นมป่ป้าป้าเดนแม่พาขึ้นเมื่อป้าป้าลูกป้าต้นกล้วยก็งามคักไดเขียนหมูค้าวนี่คนกระตักที่หมูใส่ต้นไม้ใส่ต้นเนีายหมูออกมาแล้วมมหมูออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรว่าให้พรอมามาเออเออเออ ปบเขึ้นมากันแล้วนะมันมาไปใช้มนออกมากันไปแล้วไปไปแล้ไชมาแม่มาแม่มาเมเจะดมา้อมาเด้อจะไห้มาไล่ผัดแลนหนีไปทางอื่นผุนเด้ มาเด้อมาเด้อเอาอีกบ่หมูอคอกคอกมันตั้มพอดมันกระดวดออกมาได้ไ <c oughs> ออกมาพอดกินย้ายยิ้เลยเดี๋ยวให้พร้อมเอาปะเอาเง้โทรขึ้นโทรมาขอปะว้าพะพ <c oughs> ะเน,นี่ยม เราสย่างขึ้นเมือหมูย่างมาดาเซยโตบังงาน่งอุอดอดอดออมาเล่นกระโดดคอมีลยบ่กระโดดค้อมีลยบ่ออมาเล่นลรบ่เอามากินา่เอา เอามาสำรวจข้างนอก,อนอกเอามาสำรวจข้างนอกบอก่โตบกักใหญ่ได้พี่นนองเขาบงังยันในคอกไนะตัวน,น้อยบังมันออกมาเนี่ยเดี๋ยวรถคิตตี้มาไหมจะไปไล่มันได้จะได้มันหนีได้ เดี๋ยวให้บ้านีิคนมาเกลือเอามันเข้าไปเฮ้ยเอ้ยซิตี้กันบอกหมูกับหมาฮะพัดอมาเห็นยังอันนี้กันกระโดดออกมาเซ้ยเข้าไปเร็วๆไปไปแคลรอสแคลร้อแคลซิตี้อยู่เลยตัวหนอนบ้างยุดเลย k ี t คิ k ต t t y Kitty f u a น a ั i pork 饺 ל ch i n v e s t m ั n t Pan m i ง s ่ o n Hy c o m p r e ี้ K ้ h a n t o m hl всё deltru actual ั e v e n u s f ั n ม a v e a ย l s u b น commission Save all subs c o m m i s s i น n なく AN 핑 athletes allijn butisis all� 시 acoon? R remember 6162646iquer g r a ม d an นร ไอ้ยอดแล้วเริ่มออกยอดแล้วต้นนี้ใหญ่แล้วต้นนี้ใหญ่กันมูดอกแคร์เฮาก็หลายๆบ่ได้มาเก็บกูว่าหน่อยก็กินนมนมแม่นี่เปิดได้ทุกมองฮะ ต้นแก้มังกรต้นแก้มังกรกระลามขึ้นแล้วแต่มันก็ออกลูกให้ได้กินเหรออันนี้ต้นแก้มังกรนี่แก้มังกรยาขึ้นไว่ายใบเบ้านิพนธ์หายก็มาเอาออกตอนนี้ซื้อหลายแล้วอันนี้คือต้นแก้มังกรก็ขึ้นมาทางนี้ลูก ดอกแคร์กะไหลโบได้มาเก็บมันยังขึ้นมาจากไทยสวนแล้วโทรเบ้าเบ้านิพนมาเอาหมูเขาคอกก่อนพอดีกันเราเข้าไปเฝ้าพอใหญ่เขาไปเฝ้าปูนะผู้คำเราบรสบายก็เลยได้เข้าไปเฝ้ากัเลยยู่กันสามคนแม่ลูกสี่คนสี่เหายพอมาอยู่เลย 2 2> เดี๋ยวบ้านนิคนก็ออกมาล2 2> แล้วนะครับยังน้อยเราก็ออกมาอยู่ในบ้านเราไปบ่ได้ไก่จากไอ้บ้านนี้ไกก็ประมาณกิโลกว่าเข้าไปในบ้านเดี๋ยวบ้านนิพนก็ออกมาเอาหมูเข้าแล้วเอาหมูเขา้าคอดเฮ้ยหูว้าวขี้รลายนี่ีย่บอกีย่บอกเขาเห็นยดีดีล้นะเหี้ดีด เอออาภัทรร่ากันไงน้อยใจพาป้ากำลังง้างในสวนบอกมูมันไปทางไหนนอเณรเด้เยวเด้อเมื่อกี้เราเห็นมันไปเหมือนต้นกล้วยหรือว่ามันยางมื่ไปแล้วมันยุ่งนั่นแหละมันยางอ้อมยันลหมมันกินนั่นย่ากินอย่างนั่นแหละรู้ว่าจะกินเบื่อเอาเพราะว่าหน่อยนี่เอาอาฟักซ้องไปคิดฟักซ้อง ลาลาลา <ละ S 2> อ,อย่าลืมกด<อ>ติดตามช่องแม่ปิน่นนองทีเอลทีด้วยนะคะก<อ>็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะค่ะไม่พอกันมาคลิปหน้าเ้อสบายดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ <wil>